สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออีกหนึ่งเมนูยอดฮิต ซึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาวครับ เมนูนี้ใช้เวลาในการเตรียมวัตถุดิบ 30 นาที และใช้เวลาในการทำ 30 นาที โดยวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาทำเครื่องก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ เราจะทำหมูรวนนะครับนำหมูนะครับใส่กระทะไปเลย เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์นะครับ เติมน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ตอนรวนหมูนะครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ หมูจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้นะครับ หมูสุกแล้วก็ปิดไฟ ตักหมูใส่ถ้วยเดิมไว้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาเตรียมน้ำซุปกันนะครับ โดยนำน้ำ2 ลิตรนะครับ มาใส่หม้อนะครับ แล้วเราก็ตั้งไฟให้เดือดนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปเลย ต้มหัวไชเท้าในน้ำเดือดประมาณ 3 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะใส่คนอร์ซุปก้อนรสหมูลงไป 3 ก้อนนะครับ คนอร์ซุปก้อนนี้นะครับทำมาจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆที่ผ่านการเคี่ยวนานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะทำให้น้ำซุปของคุณผู้ชมหอมอร่อยถึงน้ำถึงเนื้อเลยนะครับ แล้วเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้ละลายเข้ากันดีนะครับ เราจะใส่ชิ้นส่วนของหมูนะครับ คือสะโพกหมูลงไปเลยนะครับ เราจะต้มนะครับ ชิ้นหมูของเราให้สุกนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ หมูของเราเนี่ยก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ระหว่างการต้มหมูนะครับ ถ้ามีฟองนะครับ คุณผู้ชมก็ช้อนทิ้งไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยใสขึ้นนะครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้หมูของเราสุกได้ที่แล้ว เอาขึ้นมาเลยนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่ลูกชิ้นหมูลงไปต้มด้วยนะครับ ให้สุกเลย เวลาลูกชิ้นหมูเขาสุกแล้วนะครับ ก็จะลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำนะครับ น้ำซุปที่เหลือนะครับหรี่เป็นไฟอ่อนให้เดือดเล็กน้อยนะครับ แล้วเก็บไว้ก่อนนะครับ เราจะเอามาทำเป็นน้ำซุปในก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาเนื้อหมูที่เราต้มสุกแล้วนะครับ มาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ หลังจากเครื่องทุกอย่างนะครับ เราเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาหม้อใส่น้ำใหญ่ๆนะครับสำหรับลวกเส้นและถั่วงอกกันนะครับ มาตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเคล้าเส้นที่ลวกแล้วนะครับ ด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ พอเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็จัดเส้นก๋วยเตี๋ยวให้สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องทุกอย่างของก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอามาลงชามกันเลย แล้วเราก็จะใส่เครื่องต่างๆนะครับ มีถั่วลิสงนะครับ มีพริกป่นนะครับ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะตักน้ำซุปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ลงไปในชามได้เลยนะครับ น้ำซุปของเราเนี่ยหอมจริงๆนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ เราจะตกแต่งด้วยผักต่างๆนะครับ มีต้นหอมซอยนะครับ ผักชีซอยนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ง่ายนิดเดียวใช้ส่วนประกอบไม่มากกับคนอร์ซุปก้อน คุณผู้ชมก็จะได้รับประทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูมะนาว ที่รสชาติอร่อยเข้มข้นถึงน้ำถึงเนื้อแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูวิธีการทำง่ายๆ หลากหลายเมนูอร่อยได้ที่ knorr.co.th ครับ